สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูก็จะพาทุกคนไปดูการซ่อมแซมถนนเมืองไทยนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะอูก็ต้องขออนุญาตนะคะบาวโบนะคะ เพราะว่าคลิปที่อูจะเอามา reaction นี้ก็คือคลิปมาจากช่องของบาวโบนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากดูคลิปของบาวโบแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องของบาวโบได้เลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนค่ะอย่าลืมทุกคนที่จะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของอูด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมสนับสนุนอูด้วยการ ดูโฆษณาจนจบด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอูด้วยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนงั้นเราไปดูกันว่าการสร้างถนนของเมืองไทย หรือว่าการซ่อมแซมนะคะ ถนนของเมืองไทยนะคะ เป็นยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
นี่เลยพี่น้องก็จะมีไฟเนาะ โอ้ประเทศแห่งฮอนเนี่ย โอ้ หัวหน้าอันนี้คือทำให้ร้อนเหรอ อ๋ออันนี้เฮ็ดให้ฮ้อน แล้วมันก็ปั้นไหมโอ้ เจ้าบ่ฮ้อนบ่ <laughs> พี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำบาวโบเด้นะตอนนี้เนาะ ที่เราเห็นเนี่ยฮะรถที่แล่นผ่านกายผ่านหน้านี่แหละคือเบื้องหลังของการเฮ็ดถนนเนาะพี่น้องเนาะ
แต่นี่ครั้งแรกบ่จับเด้งพี่น้อง โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเหลือใจเด้
เหลือใจอีกอย่างเลยเนี่ย
เหลือใจที่ผมเคยเห็นจากเถื่อเห็นครั้งแรกโอ้ยดีใจ
โอ้โหนี่บอแจ๊บนี่
คำตอบทุกอย่างบ่จับได้แล้วทุกคนเลยความสะอาดความสวยงาม
พี่น้องครับรถคันนี้เพิ่นบอกว่ารถกัดยางพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดบอแจ๊บ หาปิดก่อนปิดก่อน โอ้บอแจ๊บเพิ่นอยาก
อ้าวตัวนั้นมีอีกบาโบคือ
สวัสดีครับพี่น้องครับบาวโบโซลาเซลเสียงแค่เล่าตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลข24บอแจ๊บฮะ
บาโบ ล่อเพิ่นคือเป็นอันนี้หันล่อเพิ่นคือเป็นอะไร
ไปเรื่องไหนไปเรื่องไหน
โอ้โหลบเพิ่นก่อนลบเพิ่นก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทักทายทักทาย
โอ้โหพี่น้อง
สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนประเทศไทยการก่อสร้าง
โอ้ยเพิ่นยิ้มแบบยิ้มด้วยความสุขพี่น้องนี่คือมิตรไมตรีของคนไทยอุ้ย
บาวแจ๊บ บาวโบไปขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้
โอ้
มาขออนุญาตไทยแล้วเพิ่นมาทายไปโลดเพิ่นมา
ครับ
มื้อนี้สิโซ่ออกสู่สายตาชาวโลกให้ได้เห็นถึงอีกหนึ่งนวัตกรรมความล้ำสมัยของประเทศไทย
โอ้โหสุดยอดบาโบสุดยอด
อันนี้เพิ่นว่าเป็นการอัดถนนใหม่ว่าซั่น
อัดถนนใบมานี่
นี่แหละ
ให้แน่นลงไปอีกบ่เรื่องไหน
เอาถนนเส้นเดิมเส้นเก่าเพิ่นก็เฮ็ดใหม่แต่บ่าวแจ๊บทีบ่าวแจ๊บสงสัย้ว่าเป็นหยังถนนคือจังใหม่อยู่ตลอดเวลา
โอ นี่แหละเขาได้คำตอบแล้ววันนี้เนาะ
ได้คำตอบแล้วบ่าวเล่าหายสงสัยพี่น้องเอ๋ยนะนี
โอ้ หายสงสัยพี่น้องเอ้ย่นี่โอ้
ประเทศไทย
รู้สึกถึงความหนักบ่
อุ้ยสะเทือน
สะเทือนเลยเนี่ยพี่น้องโอ้ พี่น้องนี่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 ว้าว
เบาแจ๊บมาทางหน้าเบาแจ๊บ
ไปเบิ่งข้างหน้าไปเบิ่งข้างห่น้า
นี
โอ้โห
พี่น้องเอ๋ยนะนี่คือโอ้มาแล้ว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  โอ้ สุดยอดสุดยอดว้า โอ้อย่างดีเลย อันนี้คือเป็นการอัดถนนใหม่พี่น้องเอ๋ย โอ้อันนี้คือจังเป็นความร้อนพี่น้องเอ้ยนะเฮ็ดความร้อนเลยกะเพิ่นจะปั่นถนนเก่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันจะอัดใหม่เด้ท่านผู้ชมครับอ๋อ นี่คือความร้อนนะพี่น้องนะ นี่คือการเฮ็ดความร้อน โอ้ นี่พี่น้องเอ้ยนะ อันนี้คือนวัตกรรมเลยล่ะพี่น้องเอ้ยนะความล้ำสมัยในการทำถนนของประเทศไทย โอ้บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ
ไปกันได้
บ่าวแจ๊บอันนี้คือความร้อนเลยบ่าวแจ๊บ
ความฮ้อนเพิ่นละลายบ่บ่โบ
เพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดให้ถนนน่ะให้อ่อนนิ่มแล้วเพิ่นก็จะปั้นปั้นปั้นแล้วเพิ่นก็อัดใหม่ได้บ่าวแจ๊บ
โอ้
นี่เลยคือนวัตกรรมอีกที่อยากนำเสนอออกสู่สายตาชาวโลกมื้อนี้บ่าวแจ๊บ
เพิ่นเฮ็ดไปเนาะพี่น้องรถก็สามารถแล่นมาได้เพิ่นสิแบ่งโซนเฮ็ดได้พี่น้องเพิ่นบ่ได้ว่าปิดถนนได้
บ่าวแจ๊บมาพี่บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บมานี่บ่าวแจ๊บ
ครับครับบ่โบครับครับครับ
มานี่มานี่ บ่าวแจ๊บเห็นบ่เนี่ย
ครับ
สื่อถึงจังไหนเนี่ยนี่แหละคือการแบบทุ่นแรงอย่างหลายเนี่ยบ่าวแจ๊บ้
โอ สื่อถึงเทคโนโลยีได้บ่โบ
เทคโนโลยีเนาะ
ความทันสมัยความล้ำสมัยของประเทศเพิ่นได้ไหน
พี่น้องเอ๋ยนะ
คือบ่าวแจ๊บน่ะเคยใช้แต่ถนนบ่โบ
เอา
เคยเบิ่งถนนบ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ด
โอ
บ่เคยฮับ้ฮู้เลยว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดนะ
น่ะ
มื้อนี้ได้เห็นแล้วนี่คือเบื้องหลังของความสวยงามที่บ่าวแจ๊บไปชื่นชมตลอดมานี่แหละนี่เบื้องหลังนะบ่โบนี่นะ
โธ่
อ๋อ
พี่น้องเอ๋ยบ่าวกับบ่าวแจ๊บตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลข24มุ่งหน้าไปทางจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ
ครับผม
เห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังโอ้โหซ่อมแซมถนนบ่าวแจ๊บ
ครับ
ก็สงสัยว่าถนนคือไม่แท้ก็เลยแล่นลงมาขออนุญาตเพิ่น
ขออนุญาตเพิ่นครับผม
เพิ่นก็อนุญาตเด้คนไทยใจดี
ใจดีใจดีพี่น้อง
โอ้สุดยอดอีดีพี่น้องเอ๋ยนี่คือสิ่งที่บ่าวโบเอง อยากนำเสนอสู่สายตาชาวโลกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวแจ๊บบอกเลยว่านี่ ครั้งแรกของที่
นี่เลยพี่น้องก็จะมีไฟเนาะ โอ้คนนี้เนี่ยห่อนเนี่ย โอ้ หัวหน้าอันนี้คือทำให้ร้อนเหรอ อ๋ออันนี้เฮ็ดให้ฮ้อนแล้วมันก็ปั้นไหมโอ้ เจ้าบ่ฮ้อนบ่ <laughs> พี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำบาวโบเด้นะตอนนี้เนาะ ที่เขาเห็นเนี่ยฮะรถที่แล่นผ่านกายผ่านหน้านี่แหละคือเบื้องหลังของการเฮ็ดถนนเนาะพี่น้องเนาะ
แต่นี่ครั้งแรกบ่จับเด้งพี่น้อง โอ้ ยพี่น้องเลยเหลือใจเด้
เหลือใจอีกอย่างเลยเนี่ย
เหลือใจที่ผมเคยเห็นจากเถื่อเห็นครั้งแรกโอ้ยดีใจ
โอ้โหนี่บอแจ๊บนี่
คำตอบทุกอย่างบ่าวแจ๊บได้แล้วทุกคนเลยความสะอาดความสวยงามที่บ่าวแจ๊บเห็นนี่นี่แล้วก็บ่โบสังเกตอย่างบ่
จังไหน
เพิ่นอยู่ในแดดคือกับเฮานี่นะเพิ่นบ่ได้ลบไปหลีกเห็นบ่
เห็นบอแจ๊บเห็นว่าจะคือตื่นเต้นคักแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ยเจ้าบ่ตื่นเต้นเจ้าเบิ่งเทคโนโลยีเพิ่นที่นี่ เพิ่นค่อยๆเคลื่อนมานี่
ทักทายหาเบาต้นนี้เบายอดนี้
บ่าวยอดบ่าวต้นบ่าวน้อยหลายๆคนเนาะ
ตีตาตีตามื่นตาเบิ่งเด้อ
ตีตามือตาเบิ่งได้นี่ถนนหนทางเจ้าเห็นงามๆย่องกูมือหันประเทศจังเซ่แน่ๆๆ
ประเทศจังซี่ โอ้โห
โอ้ ยนี่พี่น้องเอ้ยและที่สำคัญเพิ่นบ่ได้ปิดถนนนะ
บ่ได้ปิดเด้
เพิ่นแบ่งเลนเฮ็ดเด้พี่น้องเด้อเห็นบ่ การสัญจรไม่ได้ติดขัดเด้เพราะเพิ่นฉลาดในการเฮ็ด อีกอย่างถนนเพิ่นใหญ่เนาะบ่โบ้เพิ่นเลยแบ่งเลนได้สบายโอ้รถใหญ่พี่แลนผ่านอู้เห็นบ่
โอ อ้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบาโบจะเข้าไปไกลๆไปเบิ่งอีกทีนึงอีกรอบนึงกันแล้วกันบาวแจ๊บเนาะ
สาธุครั้งแรกของชีวิตบ่าวแจ๊บโอ้โห
พี่น้องครับพี่น้องครับครั้งแรกของชีวิตและกระเทือทำอิฐของบาวแจ๊บและกระบาวโบ
โอ้ครับผม
ว้าวโอ้โห
ว้าวนี่
นี่คือการก่อสร้างเนาะพี่น้อง
โอ้ พี่น้องคนไทยเป็นใจดีนะว่าโบเฮาบอกว่าเป็นคนลาวขอถ่ายคนเพิ่นว่า
ใจดี มาถ่ายโลด
เพิ่นถามว่าช่องยางเพิ่นบอกว่า
ช่องยังเอาดิ
ถ่ายเลยเพิ่นว่า
เพิ่นอยากเอาไปเบิ่งเนาะมื้อนี้นำเสนอนวัตกรรมอีกหนึ่งความล้ำสมัยของการสร้างถนนประเทศไทย
ครับวางหันบ่าวแจ๊บไปถามแต่ละคนเนาะสำเนียงเสียงว่าวภาษาอีสานนะ
ไปใส่ โอ้
บ่มีแรงงานต่างชาติเด้
โอ
น่าจะเป็นองค์ความรู้น่าจะเป็นความรู้พอสมควรน่าจะเรื่องต้องเรียนจบทางด้านนะ
้ ทางด้านโยธา
ทางด้านโยธาเพราะฉะนั้น
นี่พี่น้องนี่ด้านหลังบาโบนะ
ต่างด้าวคงจะเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
ว้า ว
เอาเดี๋ยวบาวโบสีเข้าไปวงไกลๆเด้อบาวแจ๊บเด้อ
ครับผม
เริ่มจากบาวแจ๊บอยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือรถเนี่ย เดี๋ยวจะไปถามเจ้าหน้าที่นี่เพิ่นเอิ้นว่ารถอีหยัง อ้าว หัวหน้าอันนี้เพิ่นเรียกว่ารถอีหยังครับ เพิ่นเรียกว่ารถอีหยัง
รถเขา
รถเผา รถเผาอ๋ออันนี้เพิ่นเอิ้นว่ารถเผาเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่ารถเผาบาวแจ๊บ
โอ้รถเขาอ่ะดิ
รถเผา
รถเขา
แมนเผาไอ้ฮ้อนน่ะนะ
ได้ ย่างนี่ออกรุดออกได้
นี่ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วนี่รุดออกแล้วนี่
โอ้พี่น้อง
แล้วมันก็บดใหม่เด้พี่น้องเอ้ยนะ
มันละลายไปจังซี่
โอ้ย บาวแจ๊บมาพี่หลังจากที่เพิ่นเผาแล้วบาวแจ๊บ โอ้ นี่หลังจากที่เพิ่นเผาแล้วพี่น้องเพิ่นเจ้ารถคันนี้ มาบดเลยเด้ พี่น้องเอ๋ยนะฮะมือนี้ก็ถือว่าเราเห็นอีกหนึ่งความล้ำสมัยของประเทศไทยนะการสร้างถนนนะการอัดถนนโดยทุ่นแรงอย่างหลายพี่น้องเอ๋ยนะโอ้ เป็นความภูมิใจของบาโบที่เห็นสิ่งนี้ นี่เจ้าหน้าที่ เพิ่นบ่หวงได้พี่น้องเอ๋ยเพิ่นบ่หวงในการที่จะ ให้เฮามาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่หวงแล้วก็เพิ่นก็ใจดีต่างหากนะ นี่ถนนหลังจากที่เพิ่นเผาแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จะมา ตะกุยตะกุยเหมือนตะกุยเนาะ พี่น้องครับรถคันนี้เพิ่นบอกว่ารถกัดยางพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดบ่แจ๊บ หาปิดก่อนปิดก่อน โอ้บ่แจ๊บเพิ่นอยากถ่ายรูปแห้งตอนนี้ <laughs> เหือออกแล้วเนาะเจ้าเนาะ
เหงื่อออกเลย
ถึงก็เหือออกเลยอยากจะมารับชมอันนี้เพิ่นมารถกัดยางบ่าวแจ๊บ นี่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่เพิ่นกัดเรียบร้อย เหยียบเรียบร้อยแล้ว ถนนก็สิออกมาเป็นประมาณนี้นะพี่น้องนะ นี่เลย ว้าว สวยงามเนาะพี่น้อง ด้านหลังก็ถือว่าพู้น เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว เพิ่นเฮ็ดย่างมาอย่างดีเลย นะฮะ เพิ่นก็จะเอารถมาดำ มาบด มากระแทกให้แน่นเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะตีเส้นจราจรให้งามให้ชัดเจน คือจั่งอีกฟากฝั่งหนึ่งนะ นี่คือสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยังบ่ทันตีเส้นฝั่งนี้ โอ้ อีกฟากฝั่งหนึ่งจะมีการเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ถือว่าแบ่งจราจรให้รถสัญจรอีกฟากฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่หนึ่งความล้ำสมัยเด้อ ที่ได้เห็นที่ได้ชม ขอบคุณประเทศไทยนะฮะ ที่ให้บ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บได้มาเห็นสิ่งนี้ สิ่งดีๆ ที่โลกจะได้เห็นจะได้จดจำนะฮะ ประเทศไทย บ่าวโบ้เองก็บ่เก่งในการเฮ็ดคลิปวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวความรู้ก็บ่เก่งฮะ ก็ถ่ายคลิปไปตามสไตล์ของตัวเอง ให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็ได้สัมผัส นี่ประเทศไทย นี่ไทยแลนด์ คักหลายพี่น้อง คักหลาย ต้องยอมรับในสิ่งที่บอกเลยว่าเป็นความล้ำสมัยของเมืองไทย เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ในการก่อสร้าง เอ๊ะ ว่าแต่ประเทศไทยเพิ่นคือเก่งแท้เนาะพี่น้องเอ้ยนะ การซ่อมแซม การสร้างใหม่ สุดยอด ใช้ได้เลยพี่น้องเอ้ยนะ สุดยอดนะ ขอยกนิ้วให้นะฮะ โอ้ ว่ามันจะมีหล่อเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้พี่น้องเลยนะ โอ้โห สุดยอดดีประเทศไทย อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ได้บ่าวแจ๊บเพิ่นนี่บ่องชำรุดได้บ่าวแจ๊บเนี่ย
โอ้นิดเดียวนี่บ่
เอ้ากะชำรุดเนาะประเทศไทยนะ
เฮาเห็นทางมันจึงเหลื่อมมากๆทุกเส้นเนาะบ่โบเนาะ
นั่นแหละที่จะสงสัยมื้อนี้ได้เห็นแหละบ่าวแจ๊บเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ยากเด้
เดี๋ยวบ่าวแจ๊บขอถามบ่โบอีกหน่อยหนึ่ง
ว่า
ความชำรุดของถนนเนี่ยมีผลต่อการขับขี่บ่
ที่จริงแล้วมีผลในชำรุดนะ
โอ้
แต่ว่าส่ำนี้บ่มีผลในส่ำนี้หน่อยๆ
โอ้ส่ำนี้บ่มีผลเนาะ
แม่น
แต่ว่าในอนาคตมันอาจสิหลายถ้าเกิดมันบ่ซ่อมแม่นบ่
แม่นเพิ่นก็จะเร่งเห็นเพิ่นจะฟ้าวเฮ็ดเลยก่อนที่จะสูญเสียหลายไปกว่านี้
โอ้ ครับพี่น้องครับ ครับ ครับ โอ้ นี่คือประเทศไทยเด้อทุกคนเด้อ ประเทศไทย
เห็นแล้วพี่น้อง
สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้นะทุกคนนะ เพราะว่าหนึ่งในเรื่องของงบประมาณความใส่ใจนี่เพิ่นแน่นอนอยู่แล้ว นี่แหละบ่าวโบ้สิเว้าตลอดว่ามันสะท้อนภาษีของประชาชนเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสะท้อนภาษีของประชาชนในการที่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะ ประชาชนกินดีอยู่ดีมีความสุข เงินภาษีกลับคืนไปยังรัฐ รัฐเอามาสร้างประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญศรีวิไลแบบนี้ เป็นสิ่งที่บ่าวแจ๊บเองเห็นแล้ว โอ้โห อิจฉา เป็นตาอิจฉาพี่น้องเป็นคนไทยเพิ่นขนาดเลยพี่น้อง โอ้โห เพิ่นเฮ็ดแต่ละอย่าง
นี่ บ่าวแจ๊บถามเพิ่นบ่เชื่อนี่ หลักกิโลเมตรนี่ อำเภอสังขะอีก 8 กิโลเมตร ศรีสะเกษเด้บ่าวแจ๊บ ตอนนี้เราอยู่ที่กิโลเมตรที่ 235 บนถนนหมายเลข 24
บ่าวแจ๊บขออนุญาตมาถ่ายให้พี่น้อง FC
ไป ไป บ่าวแจ๊บไปถ่าย ไปถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำแน่
นี่พี่น้อง รถเพิ่นก็แล่นได้
เดี๋ยวสิพาบ่าวแจ๊บย่างไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อบ่าวแจ๊บเด้อ ก่อนเฮาสิกลับกันเนาะ ไปขอบคุณเพิ่นซะก่อน เพิ่นให้เฮาอนุญาตถ่าย
ขอบคุณเพิ่นก่อน ขอบคุณความอนุญาตเพิ่นก่อนเนาะ คือว่าบ่าวแจ๊บคุยกันได้บ่
เอ้ ไปขอบคุณเพิ่นก่อนบ่าวแจ๊บ
เห็นแต่บ่แม่นว่าเฮา
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่ให้ถ่ายคลิปวิดีโอ ขอบคุณครับผม อันนี้จะเป็นรถเผานะครับ อันนี้เผานี่ใช้แก๊สในการเผาวะ ใช้แก๊สในการเผาไหม ใช้แก๊สในการเผา นี่คือถังแก๊สแม่นบ่ อันนี้คือถังแก๊สพี่น้องเอ๋ย โอ้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน จากคลิปของบาโบ้นะคะ ที่ได้เห็นการซ่อมแซมถนนเมืองไทยนะคะทุกคน โห ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยนี่คือเอาใจใส่ในการ เขาเรียกว่าซ่อมแซม เอาใจใส่ในการพัฒนาประเทศนะคะทุกคน โห ทุกคนก็ต้องขออภัยนิดนึง คืออูเป็นหวัดนะคะ ไม่ค่อยสบาย ก็คืออย่างที่เราดูคลิปไปนะคะทุกคน ก็คือถนนอะไม่ได้เพอะไร คือไม่ได้แบบว่าชำรุดอะไรมากนะคะทุกคน คือแค่แบบเป็นรอยนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบในตอนนี้นะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบในข้างหน้านะคะทุกคน เหมือนที่แบบบาโบ้ได้พูดนะคะ ก็คือเขาก็ได้แบบทำการแบบซ่อมแซมไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แบบว่าเกิดบ่อเกิดหลุมแบบที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าแบบเราปล่อยไว้ให้มันเกิดแบบนั้นนะคะ ก็จะเป็นอันตรายต่อการใช้คมนาคมของประชาชนนะคะ คือโห ทุกคนแบบเจ๋งมากนะคะทุกคน แล้วก็การใช้แบบว่ารถในการทำอะทุกคน คืออูไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน พูดจริงนะคะ คือไม่เคยเห็นการแบบว่าใช้แบบรถใหญ่ๆ แบบนี้ทำนะคะทุกคน คือเขาจะเอาแบบมีรถแบบทำความร้อนนะคะ รถเผานะคะ ที่เขาเรียกรถเผานะคะ ที่บาโบ้ไปถามนะคะ เมื่อกี้นี้คือทำความร้อนนะคะ ให้แบบว่าพื้นมันแบบร้อนนะคะ เพื่อแบบให้แบบยางมะตอยอะไรคืออ่อนตัว แล้วก็จะใช้รถแบบว่าอีกคันหนึ่งขุดออกมานะคะ แล้วก็ทำใหม่ คือการแบบว่าฟื้นฟูใหม่ คือเอาอันเก่า สิ่งที่แบบเก่านะคะ ก็คือขุดออกมาแล้วก็แบบลาดใหม่ คือทำใหม่นะคะ ใช้แบบว่ารถมาเหยียบนะคะ รถที่แบบเราเห็นใหญ่ๆ เหยียบให้มันแบบว่าดูสวยงามนะคะ ให้พื้นมันเรียบดีนะคะทุกคน โห แบบคือที่อูเคยเห็นที่ผ่านมานะคะ ก็คือเขาก็จะใส่แบบว่า จะไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ คือจะใส่แบบผสมในรถเลย แล้วก็จะตักใส่ในที่มันเป็นแบบเป็นบ่อเป็นหลุมนะคะ แล้วก็ตักใส่แล้วก็รีดให้มันแบบซื่อนะคะ แต่วันนี้คือเขาแบบว่าทำหมดเลย แบบคือรื้อหมดแล้วก็ทำใหม่ทุกคน โห แบบโอ้ย ทุกคน ประเทศไทยนี่ยอมรับในการแบบว่าพัฒนาในเรื่อง ในการพัฒนาประเทศแบบจริงๆ ทุกคน เขาเอาใจใส่ในการพัฒนาแบบประเทศแบบมากๆอะทุกคน คืออันนี้ต้องแบบยกโป้ให้เลยนะคะทุกคน โห ทุกคนแบบ ดีมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูคลิปอูจนมาถึงตอนนี้นะคะ ทุกคน คือวันนี้ก็เสียงของอูอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า อูอะไม่สบายนะคะ คือเป็นหวัดนะคะ คือตันดังอยู่ค่ะตอนนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูช่องของอูนะคะทุกคน แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจอูแบบเป็นอย่างมาก แล้วก็แบบขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ อยากจะบอกว่าอูอะรัก FC ทุกๆคนมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางคอมเมนต์นะคะ ที่อูไม่ได้ตอบนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าอูอะทำงานอยู่นะคะ มันก็มีแบบ งานอื่นที่เราจะได้ให้เราทำทุกคน คือแบบมันอาจจะมีนะคะ เวลาที่มาตอบคอมเมนต์ก็อาจจะมีน้อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราทำงานอยู่ก็จะไม่ได้เต็มที่ในการตอบคอมเมนต์ ในการอ่านคอมเมนต์ต่างๆนะคะ อูต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูอูนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมทุกคนที่จะสนับสนุนอูนะคะ ด้วยการที่ดูคลิปโฆษณานะ ดูโฆษณาจนจบนะคะ ทุกคน อย่าเลื่อน อย่าข้ามผ่านโฆษณานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของสาวอูด้วยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย